ประจับตำแหน่งเยอะจังขาดกาดตกแม่ไม่ปิดาเลยขาดตกหายใจไม่ออกหายใจไม่ทันโอ้รถประจับตำแหน่งเยอะจังเลยโอ้โหมากันใหญ่ครจตนบ้านกัง เมันต้นใหญ่หน่อยๆครับออกฟางพวกนี้บ้าหรือเปล่าบ้าไปโอ้ยคนดีไม่ใช่คนบ้าออกฟางไม่ใช่คนบ้าคนดีเพราะกลัวปีนี้ปีนี้จะไม่โตป้าออกฟางเพราเราไม่มีพลังที่จะไปต้องพึ่จุดนี้ป้ามีตั้งชื่อให้พลังจะปลูกอะไรอ่ะก็ปลูกแตงแตงไทยแตงไทยไม่ไม่เยอะมากแล้วก็ฟักทองสองต่างสองยอแล้วพวกฟักพวกแฝงอ่ะ แต่หลายคนไมอยากให้ปลูกเหมือนกันแตงโมแต่ละลแล้วลืมปลูกพลิกก่อพลิกปลูกข้างบนค่ะอ๋อพลิกให้ปลูกเท้าค่ะขาดไม่ได้นะแล้วก็จะมีมีอะไรดั้งตัวแอก็จะมีอะไรล่ะมันเทศขาดไม่ได้ค่ะข้าไมต้องเทศเลยนีให้มันเทศให้มันเทศข้าไม่ต้องเตะให้มันเทศแต่แต่ละกมก็จะมีชื่อแล้วก็ มีชื่อมีรหัสค<อ>่ายขนาดเพถ้าไปยืนตรงนู้นครับอาสีชมพูก,ก่อานหน,นึ่งนะ

กลุ่มนะคะเขาก็จะมีลักษย่าเนี้ใส่ผ้าบันคอแล้วก็มีรหัสไข้ชื่อตั้งชื่อใหม่นี่กลุ่มเป็นหนึ่งตั้งชื่อใหม่ว่าชมพูทวีปค่ะน่าแล้วเขาก็มีกลุ่มกลุ่มานคุ่มตะวันออกนะคะ่งสองเฮ้ี ก็ราดกัน้ำตาลสีม่วงชื่ออะไรสีม่วงชื่ออะไรมันม่วงมันม่วงคางชื่อกนเม่เช่เหรมันม่วงหรือมันม่วงโอ้โหขออได้ได้ตรมสีม่วงเลยพีร่นไทยรให้ไมแล้วเราอย่างนี้แหละก็ สามเมือคีอ่าอบอุ่นไปแล้ามันก็ได้งานมันก็ได้เพรได้ครับเพราะว่าทางนู้นมันจะอ้อมไปไม่ได้ครับอ่าเธอเธอเธอไม่เวลายอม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 ไหนบ้างเปล่าแล้วเนี่ยตัวอยู่ตรงนบ้ไปว่างเปล่าแล้วเนี่ยคนนี้อ๋อได้อยู่ได้อยู่ประจำกลุ่มอ่าได้ระยะห่างกลุ่มสองทองคำแพงค่ะโอ้โห

จะเอาไปทำอะไรนี่ลูกประคบตัดทำลูกประคบเหรอเป็นชาไอ้ตะไคร้ครับกับลูกประคบจะเอาพวกใบมันจะทำอ๋อต้นมันลูกเลือกแล้วก็จะมียังไม่แสดงสัญลักษณ์ประจำกลุ่มเลยนะต้องโชว์หนึ่งเที่ยวครับโชว์ล็กกระดุขึ้นรหัสไทยนะครรหัสไทยโชว์หนึ่งเที่ยวครับเด็กๆโชว์รหัสไทยไปหลังจากนั้าวรหัสไทยแล้ว d o